สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีมิถุนนะคะ เข้าสู่ช anel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ดวงของพวกเรานะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฟังแล้วดีมีประโยชน์ต่อตัวท่านและเพื่อนของท่านนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์นะคะ คือการให้เขาเรียกว่ายิ่งยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองนะคะ ถ้าฟังแล้วดีนะคะ มีประโยชน์ต่อตัวท่านก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะ ไปดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คะ ว่าดวงของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในการพยากรณ์นั้นเราจะใช้ไพ่สิบใบนะคะ เพื่อ ความครอบคลุมในทุกๆเรื่องนะคะ ชาวราศีมิถุนเนาะ ไปดูกันค่ะว่าไพ่ใบแรกของพวกเราเป็นไพ่อะไรนะคะ เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เรียกได้ว่า อาจจะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกเบื่อหน่ายสังคม หรืออยากจะหลีกลี่หนีหายไป หรือเบื่อหน่ายงานที่ทำอยู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าทำแล้วไม่ได้ดีนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าทำแล้วไม่ได้ดี <laughs> นะคะ ก็หลีกลี่หนีไปดีกว่า หรือบางท่านอาจจะทำงานกลางคืนเนาะ หรือบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว้าเหว่อยู่คนเดียวก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนาะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ The Hangman นะคะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้มันอาจจะติดขัดนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ ในช่วงนี้เราทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจเนาะ อาจจะติดขัดหรือถูกบั่นทอนเลื่อยขาเก้าอี้เราหรือได้ถูกลดตำแหน่งของพวกเราลงมานั่นเองนะคะสำหรับท่านที่ทำงานเนาะหรือบางทีเราอยากจะทำอะไรมันติดขัดมันไม่สะดวกไม่ราบรื่นต้องรอเวลานะคะ หรือถูกบางท่านก็ถึงขั้นนะคะ ถึงขั้นต้องออกจากงานก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนวางแผนดีๆนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะ ไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ คิงดาบนะคะ ควีนนะคะ เป็นไพ่ควีนดาบนะ เป็นไพ่ที่ คุณจะมีการตัดสินใจนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะคะ ก็อาจจะ เป็นผู้บริหารระดับสูง หรือคนที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต้องตัดสินใจนะคะ ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่งมากความสามารถนะคะ หรือเกี่ยวกับพวกทำงานช่างวิศวกร อะไรพวกนั้นนะคะ ก็เกี่ยวกันนะคะ หรือคนที่อาจจะ ชาวราศีมิถุนบางท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิด อยู่บ้างนะคะ ที่บางครั้งมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะโหดร้ายใช่ไหม ใบที่สี่เป็นไพ่ที่คือคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่ อยากเปลี่ยนงาน อยากจะ เรียกได้ว่างานมันเยอะ งานมัน มาโถมที่เรานะคะ อาจจะชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดี หรืออาจจะทำงานหลายอย่าง หรืออาจจะงานเยอะงานหนักงานมาก รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกกำลังชั่งและว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ ระวังจะ ทำให้เรา ต้องดูข้างหน้าก่อนว่าว่า งานเขาโอเคไหม งานเขามั่นคงไหมนะคะ ก็ดูให้ดีก่อนนะนะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาสเปลี่ยนงานสูงนะคะ ชาวราศีมิถุน ใบที่ห้านะคะ โอ้ว้าวพระเจ้านะคะ เป็นไพ่เก้าดาบ สะดุดหยุดนิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงนี้ ให้หยุดให้รอเวลาอย่าฝ่าฝืนอย่าฝืนนะคะหากมันมีเหตุอะไรที่มันจะต้องหยุดก็ต้องหยุดนะคะหยุดเพื่อรอเวลานะคะไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรในตอนนี้จะเริ่มต้นทำอะไรคุณต้องรอเวลาสถานเดียวเลยนะคะรอเวลาให้เวลาเป็นตัวจัดการสถานเดียวเลยนะคะตอนนี้จะไปสมัครงานก็ยังไม่ได้นะคะจะทำอะไรก็ยังเริ่มต้นไม่ได้นะต้องให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนนะคะชาวราศีมิถุนนะคะหรือนะคะก็เรียกว่า ถ้าหากว่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคนที่ทำงานทั่วไปนะคะก็มีผลพอสมควรถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันหนักๆพวกเครื่องจักรเครื่องกลหรือวิศวกรโยธาอะไรพวกนี้นะคะก็จะไม่มีผลเท่าไหร่นะคะหรือว่าคนที่เป็นตำรวจทหารที่จะต้องไปจับผู้ร้ายหรือคนขายประกันนะคะหรือคนที่ทำงาน เกี่ยวกับ เครื่องกลนะคะก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะคะหรือมีโอกาสเสี่ยงกับโควิดด้วยนะคะโควิดใกล้ตัวมากนะคะชาวราศีมิถุนนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ใบที่เจ็ดใบที่หกนะคะเป็นไพ่ฤาษีนะคะ ในช่วงนี้ก็คือหยุดนิ่งนิ่งเฉยเงียบสงบนะคะหรือ ให้ไป ถือศีลปฏิบัติธรรมก็จะช่วยได้นะคะไปถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะคะจะช่วยได้นะคะหรือที่บ้านของท่านนะคะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะหรือผู้ใหญ่ของท่านนะคะเป็น คนที่อยู่ในธรรมะธรรมโมนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าหากว่าไม่ใช่ก็ถ้ามีโอกาสก็ให้ไปถือศีลสวดมนต์ภาวนาถือศีลก็จะเป็นการแก้เคล็ดไปได้นะคะชาวราศีมิถุนนะ ให้ฤาษีขึ้นตำแหน่ง ตำแหน่งสถานที่บ้านที่พักอาศัยนะคะแสดงว่าที่บ้านของท่านอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะก็ให้ กราบไหว้ให้เคารพให้ ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะเป็นไพ่ The Judgment นะคะ ในเวลานี้หากใครมีเหตุการณ์ถ้าหากมีคดีนะคะคดีก็จะถึงสิ้นสุดนะคะมันเป็นอยู่ในตำแหน่งแก้ไขนะคะหรือว่า พวกเรานะคะ ทำอะไรถ้าหากมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราในเวลานี้นะคะก็เรียกได้ว่า มันเป็นเวรเป็นกรรมคุณจะได้สบายใจเพราะมันอยู่ในตำแหน่งแก้ไขเพราะฉะนั้น ในจุดนี้ เราอาจจะต้องไปทำบุญนะคะ สภากาชาด ทำบุญโรงพยาบาล นะคะทำบุญโลงศพนะก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้นะคะชาวราศีมิถุนนะคะ ในตำแหน่งที่แปดนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะ อย่างน้อยๆก็ยังมีที่พึ่งพาอาศัย ยังมีที่ให้เรา ถึงแม้เวลามันขัดสนก็ยังมีที่ให้เราที่จะพอจะ หาเงินหาทองมาใช้ได้บ้างนะคะนั่นก็หมายความว่านี่คือ คุณก็รอผลผลิตที่คุณอาจจะกำลังทำขึ้นมาอาจจะกำลังผลิตขึ้นมา หรือหาที่ พักพิงในเรื่องเงินเรื่องทองนะคะก็ยังพอมีที่ให้หยิบยืมได้บ้างหรือ พวกเราก็ยังมีเขาเรียกว่ามี ที่ให้หาเงินได้บ้างนะคะหรือทำมาค้าขายก็ยังพอจะได้เงินบ้างนะชาวราศีมิถุน ยังมองเห็นตัวเงินบ้างนะมีไพ่เหรียญเจ็ดเหรียญขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันนะคะไพ่ใบที่เก้าในความคิดจิตใจของคุณในเวลานี้คุณไม่พอใจกับสิ่งที่ได้สิ่งที่เป็นอยู่หรือไม่พอใจกับ งานที่ทำอยู่ หรือการค้าการขายคุณไม่ได้ดั่งใจนะคะหรืออาจจะงอนกับแฟนอยู่ก็เป็นได้นะคะกำลังมีปัญหากับแฟนก็เป็นได้นะสำหรับคนมีคู่นะนะ เพราะว่าคู่ของคุณก็กำลังชั่งจิตชั่งใจจะ หางานใหม่นะคะจะหางานใหม่ กำลังชั่งจิตชั่งใจอยู่ส่วนคุณเองคุณก็ไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นต้องคุยกันนะต้องคุยกัน เพราะว่า ตอนนี้เวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งงอนกันแล้วนะมันต้องคุยกันเศรษฐกิจแบบนี้ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งก็ เป็นก็เรียกว่าเป็นพลังให้กันได้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ต้องสู้ๆนะถึงแม้อะไรมันจะผ่านเข้ามาก็ถือซะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของเราเมื่ออดีตชาตินะ มันอยู่ในสิ่งที่แก้ไข หรือในเวลานี้เทวดาท่านกำลังอวยพรให้พวกเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาถึงแม้มันจะมีความรุนแรงนะคะอย่างน้อยๆก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเราอยู่นะเพราะว่ามีไพ่ฤาษีขึ้นมาด้วยนะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยถ้าหากมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ จะไม่สามารถทำให้คุณถึงขั้นวิกฤตได้นะคะถึงแม้ว่าเมื่อเมื่อสักครู่จะบอกว่าอยู่ใกล้กับโควิดโควิดก็ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้นะเพราะว่ามีไพ่พระขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้นะคะชาวราศีมิถุนนะคะเพราะว่าไพ่เทวดาเป่าปีสำหรับคนที่ทำผิด คนที่ทำผิดคนที่เคยทำผิดมานะคะ คุณก็มีโอกาสได้ตัดสินหรือหลุดคดีหรือถ้าหากว่าเพิ่งทำคุณก็จะโดนจับได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องสร้างความดีเท่านั้นหรือปัจจุบันใครที่ทำดีอยู่เขาเรียกได้ว่าทำดีย่อมได้ดีนะคะทำไม่ดีย่อมโดนลงโทษนั่นเองนะคะชาวราศีมิถุนแต่จะบอกว่าไพ่ถึงแม้จะมีไพ่รุนแรงนะคะแต่ก็มีไพ่พระขึ้นมาพระท่านช่วยเหลือเราเทวดาท่านช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สบายใจไม่ต้อง เครียดไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นทำจิตใจของเราให้สบายสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเราก็แค่รับรู้นะคะเมื่อรู้แล้วก็ให้ทำใจให้สบายถ้าหากว่าเรามานั่งเครียดความเครียดไม่ได้ช่วยอะไรเราได้นะคะชาวราศีมิถุน แต่จะบอกว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ นะคะเป็นไพ่ เหรียญซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ที่จะทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้นะคะชาวราศีมิถุนเป็นไพ่ที่ดีหากแม้มีโอกาสคุณจะไปหยิบยืมนะคะกับใครคุณก็ยังมีโอกาสได้นะคะได้คนช่วยเหลือคุณบ้างนะคะได้เงินได้ทองบ้างถ้าทำการค้าการขายก็ยังมีโอกาสได้เงินบ้างหรือคุณอาจจะมีเงินสำรองอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ ทำใจให้สบายรอเวลานะคะรอเวลา ให้เวลาดีๆเข้ามาแล้วเราค่อยจัดการมันนะ สำหรับในเดือนนี้นะคะคนวันอาทิตย์นะชาวราศีมิถุนคนวันอาทิตย์นะคะ จะมีความรู้สึกว่า หงอยเหงาเศร้าสร้อยโศกาหรือทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือนอนดึกนะคะหรือนอนดึกนะคะก็เป็นได้นะคะถ้าคนนอนดึกก็จะมีผลในเรื่องไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลกับญาติพี่น้องนะคะทำให้เราคิดถึงทำให้เรารู้สึกเคว้งรู้สึกเวว้าก็เป็นได้นะคนวันอาทิตย์ ส่วนคนวันจันทร์นะคะเป็นไพ่พระขึ้นมานะ ไพ่พระขึ้นมาก็ให้คุณ ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบไหว้ องค์พระฤาษีหรือที่บ้านของคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะก็ให้กราบไหว้นะให้ถือศีลปฏิบัติธรรมอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขานะ ส่วนคนวันอังคารนะคะคุณก็จะมีความรู้สึกรู้สึกว่าหงุดหงิด จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะอยู่บ้างหรืออาจจะเป็นหน่วยงานข้าราชการทหารตำรวจก็เป็นได้นะที่จะต้องวางแผนจับผู้ร้ายก็เป็นได้นะก็เลยอาจจะเคร่งขรึมพอสมควรนะคะชาวราศีมิถุนวันอังคารเนาะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะเป็นไพ่ The Judgment นะคะ หากคนวันพุธ ทำความดีความดีนั้นจะช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้แต่ถ้าหากว่าคุณกำลังทำผิดอะไรอยู่นะคะคุณก็จะถูกลงโทษนะแต่ถ้าหากว่าคุณในเวลานี้คุณมีความรู้สึกทุกข์รู้สึกโศกเศร้าหรือมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ เทวดาท่านจะช่วยเหลือคุณ เทวดาจะให้พรคุณนะคะให้ผ่านพ้นกับวิกฤตต่างๆไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายนะคนเกิดวันพุธ ส่วนคนที่วันเกิดวันพฤหัสนะคะชาวราศีมิถุนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคุณกำลังเฝ้ามองกับผลผลิตที่คุณสร้างมันขึ้นมานะคะ คุณจะได้ตามนั้นคุณผลิตคุณทำอะไรไว้คุณลงทุนอะไรไว้คุณจะได้เงินตามที่คุณต้องการนะคะชาวราศีมิถุนคนวันพฤหัสนะคะจะได้เงินก้อนใหญ่นะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคุณกำลังมีความ ไม่พอใจกับสิ่งที่ได้สิ่งที่เป็น นะคะไม่พอใจหงุดหงิด ใครหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณคุณไม่สนใจคุณไม่อยากได้คุณไม่ต้องการคุณไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะหรือกำลังงอนกับแฟนอยู่ก็เป็นได้นะชาวราศีมิถุนนะคะคนโสดเหรอคนโสดคนโสดก็ กำลังเลือกกำลังลังเลอยู่นะกำลังเลือกกำลังลังเลสิ่งที่ได้ ไม่ชอบกับสิ่งที่เป็นอยู่กับไม่ชอบกับคนที่จีบอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะคนโสด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เช่นกันหรือจะได้ลงทุนใช้เงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะหรือจะได้เงินกับ การค้าการขายของคุณนะคะก็เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์กับคนเกิดวันพฤหัสนะคะมีโอกาสได้เงินนะคะได้เงินตามที่คุณมุ่งหวังนะคะ เอาไว้นะ แต่โดยรวมนะคะก็มีผลทุกวันนะแต่เด่นชัดคือสองวันที่บอกมานะคะชาวราศีมิถุน ก็ขอฝากนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องการสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะตามรูปนี้นะคะ สามเส้นรวยนะคะสามเส้นรวยนะคะใครที่สนใจนะคะก็ทัก inbox เข้ามาหรือจะทักไลน์เข้ามานะคะไลน์ก็ณัชชาพยากรณ์หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะเดี๋ยวจะวางเบอร์โทรไว้ให้นะคะที่ใต้คลิปนะคะการสักลายมือช่วยอะไรเราได้บ้างการสักลายมือก็เป็นการเติมอักขระลงบนฝ่ามือขีดเส้นให้เราเดินได้สะดวกขึ้นนะคะ การขีดเส้นก็หมายถึงกับการเราแหวกว่ายเส้นทางเส้นทางอาจจะมีขวากน้ำที่มันปิดบังเราอยู่เราอาจจะเดินไม่สะดวกนะคะการขีดเส้นก็เหมือนกับการปูเส้นทางขีดเส้นทางให้เราเดินเพื่อที่เราจะเดินได้สะดวกขึ้น หากคุณอยากจะเป็นผู้บริหารเป็นหน่วยงานข้าราชการไม่มีเส้นเกียรติยศคุณก็ไม่สามารถที่จะเป็นได้อยากจะถูกหวยรวยเบอร์หรืออยากจะมีตำแหน่งที่ดีคุณก็ไม่สามารถ เป็นได้ไม่สามารถถูกหวยได้ถ้าคุณไม่มีเส้นวาสนานะคะ ส่วนเส้นเกียรติยศนะคะก็คือใครที่อยากจะเป็น รัฐมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านสสต่างๆนะคะถ้าหากว่าคุณไม่มีเส้นเกียรติยศคุณก็ไม่สามารถที่จะได้หรือคนที่เป็นผู้บริหารในองค์กรต่างๆนะคะถ้าคุณไม่มีเส้นเกียรติยศ แม้คุณจะมีความมากความรู้ความสามารถคุณก็จะได้เป็นแค่รองเขาไม่สามารถที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นๆได้นะคะก็ สำหรับ นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ค้าขายออนไลน์นะคะถ้าคุณไม่มีเส้นพุทธคุณก็ไม่สามารถที่จะ present สินค้าคุณได้คุณก็ไม่สามารถที่จะร่ำเรียน ไม่ชอบในการเรียนไม่ชอบค้นคว้านะคะสำหรับคนที่เรียนนะถ้าหากว่าคุณมีเส้นนี้ คุณจะชอบนะคะคุณจะค้นคว้าคุณจะชอบร่ำเรียนคุณจะหาความรู้ศึกษาหาความรู้ระระดับสูงสุดได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ สอบถามเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่จาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนแรกบอก เก้าสิบเก้า นะคะเอาตัวเลขกลมๆเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเท่านั้นนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ต้องต่างฝ่ายต่างอยู่กันได้นะ ราคาสูงเกินไปพวกเราก็บางทีก็จะต้องอดออมเงินไว้กินไว้ใช้ในวันข้างหน้าเพราะว่ามันไม่รู้สถานการณ์วันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะก็หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะก็หวังว่าพวกเราจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ สิ่งที่จะเตือนอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะก็สำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการแท้งนะคะมีโอกาสแท้งสูงนะหรือคนที่มีโรคประจำตัวความดันเบาหวานนะมีโอกาสนะให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ให้ดูแลตัวเองดีๆนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะได้ หมดทุกข์หมด โศกหมดโรคหมดภัยนะคะหมดเคราะห์ใดๆนะคะให้ประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณต้องการนะคะทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ